นวลนางต้องทำมาหาแดกพี่น้องเอ้ยนางนวลนวลนวลนาง นางนวลกำลัง กินปลาพี่น้องเอ้ยนวลนางนางนวล หลายนางนวลกินปลาเนี่ยเพื่อนกำลังเอาอวนอยู่พี่น้องเอ้ยเป็นลมเป็นลมโน่นมืดมาหมดแล้วทางภูเก็ต ลมมันแข็งลมมันแข็งลมก็แข็งฝนก็ตก อวนก็ยัดไส้หมดแล้วมอนเมียหมดแล้ว กำลังจะช่วยกันอยู่เนี่ยเราจะทำปลาทำลำไม่อยู่พี่น้อง เวลาลมแข็งอะไรแข็งพี่น้องเออมันทำยากทำเย็นจริง ในทะเล ใกล้จะเสร็จแล้วเดี๋ยวอีกหนึ่งแล้วหน่อยหนึ่งนวลนางนวล นางนวลกินปลาพี่น้องเอ้ยบินไปแล้วบินไปหมดแล้วนวลนาง นางนวลบินว่อนหมดแล้ว เออวันนี้ก็เราทำมากำลังจะเสร็จแล้วพี่น้องเอ้ยเหลือสักยี่สิบวาได้ ลมแข็งแรงพี่น้องเอ้ยธรรมชาติในทะเล หน้าเยอะหน้าลมหน้าฝน ลำนั้นกำลังต้มปลาอยู่ ลำสีชมพูกำลังต้มปลาอยู่ ทำเสร็จแล้ว ลำนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้ว นางนวล กินปลาเวลาเราวางอวนนี่ปลามันขึ้นตามมัน นางนวลมันมาตอมปลากินปลาอย่างในนั่นนะพี่น้อง ข้างหน้านะเป็นภูเก็ตนู่นโรงแรมก็ใหญ่ๆมาตรฐานทั้งเพเลยพี่น้องเอ้ยริมหาดหน้าหาดปลาออกของภูเก็ตนี่ ทิศตะวันออกภูเก็ต เห็นนั่นนะโรงแรมก็ทั้งนั้นแหละพี่น้องโรงแรมทั้งนั้นเลย อวนมันตีอวนคืออวนขึ้นมาพี่น้อง ลมแข็งเรือโยกเยกกล้องอยู่ไม่นิ่งพี่น้องเอ้ยกล้องอยู่ไม่นิ่ง เรือมันโยกเยกโยเยแรง กล้องบุบวับบุบวับบุบวับหมดพี่น้องเรือมันโยกมือ อืม เสร็จละพี่น้องเสร็จละ ทำมามากแล้วเสร็จละ ขอไปทำงานกันนะครับก็ขอสวัสดีไว้เพียงเท่านี้นะครับช่องทำมาหาแดก